คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ น้ำผึ้งพระจันทร์ลวง เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ตอนที่ ยี่สิบแปด
ผู้กอง คุณลงจากเตียงมาทำไม
ชายหนุ่มผู้เพิ่งเดินกลับเข้ามาภายในห้องเอ่ยเสียงเข้ม รีบวางชามข้าวต้มไว้กับโต๊ะข้างหัวเตียง และปราดเข้ามาพยุงเธอกลับไปนอนที่เตียงดังเดิม นี่ของคุณหรือเปล่า เรือเอกหญิงยิงคำถาม พลางเอนหลังลงกับหมอนใบใหญ่ ใบเดียวกับที่เธอขว้างใส่หัวของชายหนุ่มเมื่อแรกตื่นนั่นละ
ผมไม่สูบบุหรี่ คงเป็นของคนที่เข้ามาทำร้ายผมเมื่อคืนมั้งผู้กอง
ตอบพลางนั่งลงบนเตียงอีกฝั่ง หมายความว่าเมื่อคืนมีคนเข้ามาทำร้ายคุณตอนที่ฉันไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ผมคงตายไปแล้ว หากไม่ได้เสื้อกันกระสุนของคุณ จริงสิ นี่ผมยังไม่คิดบัญชีกับคุณเลยนะ เรื่องที่คุณโกหกผมว่าคุณมีเสื้อกันกระสุนหลายตัว คุณโกหกผมทำไม ในเมื่อมันสำคัญกับคุณมาก
ชายหนุ่มเอ่ยถามเสียงเข้มแววตาทั้งคู่กราดกระทบแววตาของผู้บาดเจ็บ จ้องลึกลงไปในหน้าต่างของหัวใจบานนั้น ดังจะค้นคว้าเอาคำตอบในหัวใจของเธอให้ได้ หากอีกฝ่ายกลับหลบสายตาก่อนตอบยิ้มยิ้มไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับสายตานั้น ถ้าคุณเกิดบาดเจ็บล้มตายขึ้นมากระทันหันฉันก็ต้องตกงานหรือไม่ก็โดนสั่งขังลืมนะสิคุณ
แล้วคุณก็ต้องมานอนเจ็บอยู่บนเตียงเนี่ยนะครับผู้กอง มันคุ้มกันไหมเนี่ย
เขาดุ ถ้าหากเธอไม่ใช่เรือเอกสลินแต่เป็นเด็กอายุไม่ถึงสิบขวบแล้วก็ เขาให้สัญญากับตัวเองเลยว่าจะจับเธอตีก้นซะให้เข็ด อย่าซีเรียสไปหน่อยเลยนะคุณอีกไม่กี่วันฉันก็เดินปลอแล้ว พูดแล้วจะหาว่าคุย คุณคงไม่เชื่อหรอกว่าฉันบาดเจ็บบ่อยพอๆกับจำนวนเหรียญกล้าหาญในตู้โชว์ที่บ้าน
นี่น่ะเหรอที่มาของฉายานางฟ้าจอมโหดของคุณอะ
มันก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละนะ นี่ตกลงคุณจะให้ฉันกินข้าวได้หรือยังคะ ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วนะเนี่ย เธอตัดบท ชายหนุ่มจึงยอมลุกไปยกชามข้าวต้มมาไว้ในมือ
มาผมป้อน
เขาเสนอตัว ไม่ละค่ะฉันกินเองได้
อย่าดื้อสิคุณ
เตชินดุเธอด้วยสีหน้าแววตาและวาจานั่นละเธอจึงยอมให้เขาป้อนข้าวแต่โดยดี วินาทีเดียวกัน เรือเอกอาทิตย์และมาเรียจอดเรือเร็วไล่เลี่ยกันก่อนก้าวเร็วๆเข้ามาในบ้านของเตชิน
บ้านเงียบจัง คุณแน่ใจหรอครับ คุณมาเรีย ว่าคุณจะเข้าไปข้างในจริงๆอะ
เรือเอกอาทิตย์เอ่ยกับมาเรียที่กำลังจะก้าวล่วงเข้าไปภายในบ้านของเตชิน ความเงียบของบ้านทำให้เธอชักไม่แน่ใจแล้วว่า เจ้าของบ้านและเพื่อนที่เขาแอบรักกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน ค่ะ ฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณเตชิน มาเรียตอบเสียงเรียบ โดยไม่ได้มองหน้าเรือเอกอาทิตย์ด้วยซ้ำ
ผมว่าเรากลับกันเถอะครับ คุณเตชินคงไม่อยู่หรอก
คุณอยากกลับ คุณก็กลับไปคนเดียวสิคะ ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณเตชิน เอ่ยพลางออกเดินตามหาเตชินไปทั่วบ้าน โดยมีเรือเอกอาทิตย์เดินตามมาติดๆ กระทั่งมาหยุดยืนอยู่หน้าห้องนอนของเจ้าของบ้าน ประตูบานนั้นเปิดแง้มเอาไว้ เผยให้เห็นภาพของเตชินกำลังป้อนข้าวต้มให้เรือเอกสลิน ดวงหน้าของทั้งคู่ฉายด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข แต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับว่าทั้งคู่อยู่ในห้องนอนห้องเดียวกัน ภาพภาพนั้น ภาพที่บาดหัวใจของมาเรียให้เจ็บปวด จนต้องวิ่งร้องไห้ออกมาจากบ้านหลังนั้นทั้งน้ำตา
เดี๋ยวสิครับคุณมาเรีย
สถานการณ์พาให้เรือเอกอาทิตย์วิ่งตามร่างบางมาติดๆ เธอเดินมาหยุดยืนร้องไห้อยู่ที่เรือ คุณรู้ใช่ไหมคะ ว่าคุณเตชินกับผู้กองสลินรักกันน่ะ น้ำเสียงที่เอ่ยถามออกมานั้นสั่นสะท้านด้วยแรงสะอื้น
ผมก็เพิ่งจะรู้พร้อมๆกับคุณนั่นแหละครับ ว่าคุณเตชินกับผู้กองรักกันที่ผ่านมาผมรู้แค่ว่าทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายบังคับให้ผู้กองแต่งงานกับคุณเตชิน ผมไม่เคยรู้หรอกครับว่าสองคนนั้นเขาจะรักกัน
เรือเอกอาทิตย์เน้นสามคำสุดท้ายหนักแน่นชัดเจนจนเจ็บร้าวไปทั้งใจ ทำไมคุณเตชินไม่เคยบอกฉันเรื่องที่เขาแต่งงานแล้ว เขาหลอกฉันใช่ไหมคะผู้กองอาทิตย์ เจ้าของร่างบางหันหน้าที่เปื้อนน้ำตามาประจันหน้ากับชายหนุ่ม
คุณเตชินคงไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณหรอกครับ เขาคงคิดว่าคุณรู้แล้ว
เรือเอกอาทิตย์ปลอบหญิงสาวตรงหน้าในแง่ดี
คุณมาเรียอย่าร้องไห้เลยนะครับ วันนี้ไม่ใช่คุณที่เจ็บคนเดียว คุณคงรักคุณเตชินมากเหมือนกับผม ที่แอบรักผู้กองสลินข้างเดียวตลอดมา
คำพูดและน้ำเสียงที่เอ่ยออกมานั้นเต็มไปด้วยความขมขื่น มาเรียไม่คาดคิดเลยว่าจะมีใครอีกคนเสียใจเป็นเพื่อนเธอในวันนี้ เธอไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะได้เห็นน้ำตาของลูกผู้ชายผู้พ่ายแพ้ให้กับความรัก มิสเตอร์ชอนรอคอยการกลับมาของอาเธอร์ด้วยความกระวนกระวายใจ เขาเดินไปเดินมาหน้าโต๊ะทำงานตัวใหญ่ของตนเอง นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาแน่ใจว่า มาเรียออกจากบ้านหลังใหญ่ไปแล้ว คิ้วทั้งสองคงจะชนกันไปแล้วหากไม่มีแนวสันจมูกคมนั้นกั้นกลาง เมื่อคืนหากไม่ติดว่ามาเรียยังอยู่ในบ้าน เขาคงเรียกอาเธอร์และสมุนคนอื่นๆของเขากลับมารับโทษทัณฑ์เป็นการด่วนไปแล้ว เสียงเคาะประตูเบาๆพาให้เจ้าของอาณาจักรเกาะพรุในเก็บซ่อนความกระวนกระวายนั้นเอาไว้ในใจอย่างมิดชิด วินาทีต่อมา อาเธอร์และสมุนคนอื่นๆอีกนับสิบคนก็เดินเรียงหน้าเข้ามายืนนิ่งหน้าโต๊ะทำงานของผู้เป็นนาย มิสเตอร์ชอน นายของพวกเขายืนหันข้างให้กับโต๊ะทำงานตัวใหญ่ สิ่งที่อาเธอร์และสมุนคนอื่นๆมองเห็นไม่ต่างกันเลยก็คือ ประกายตาแสดงความโกรธเกรี้ยวนั้นฉายชัดในดวงตาน้ำข้าวของผู้เป็นนาย
พวกอยู่ทำงานแย่มากที่ไม่สามารถจับตัวคนที่มาสอดแนมพวกเราได้ คนเป็นสิบไม่น่าปล่อยให้คนคนเดียวรอดไปได้เลย
มิสเตอร์ชอนเอ่ยเสียงเข้ม ความก้องของเสียงภายในห้องทำให้คำพูดประโยคนั้นทรงพลังอำนาจขึ้นมาอีกหลายเท่านัก
มันคงไม่รอดหรอกครับนาย เพราะผมเป็นคนยิงมันด้วยมือของผมเอง
อาเธอร์แก้ตัว หวังจะให้โทษทัณฑ์ที่เขากำลังจะได้รับเบาบางลง
อยู่แน่ใจได้ยังไงว่ากระสุนของยูสามารถทำให้มันตายได้ ถ้ามันยังอยู่และหนีรอดไปได้แล้วล่ะ ป่านนี้ข้อมูลของเราไม่ถูกส่งไปถึงมือของทหารเรือแล้วหรือไง ผมขอไปล่าตัวไอ้คนสอดแนมนั่นมาให้นายเองครับ นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องหลังจากที่
มิสเตอร์ชอนเว้นคำพูดประโยคนั้นไว้ อันหมายถึงการลงโทษสมุนผู้ทำงานพลาด ทันทีที่มือใหญ่ของผู้เป็นนายสัมผัสกับปุ่มควบคุมใกล้ๆกันบนหน้าต่าง พื้นห้องบริเวณที่อาเธอร์และสมุนนับสิบยืนอยู่ก็ยุบยวบลง ดึงร่างของสมุนผู้ทำงานผิดพลาดลงไปยังห้องมืดเบื้องล่าง
พวกยู เอาไฟฟ้าช็อต ฉีดยาที่แรงที่สุดให้พวกมันทุกคน
คำสั่งผ่านไมโครโฟนถูกถ่ายทอดลงไปยังห้องมืดเบื้องล่างห้องนั้น อาเธอร์และสมุนนับสิบได้ยินเสียงสับสวิชก่อนแสงสว่างจะสาดส่องไปทั่วห้อง ชายชุดดำสองคนฝ่ายลงทัณฑ์ผู้กระทำความผิดพร้อมแล้วสำหรับการปฏิบัติหน้าที่
อย่าทำฉัน ฉันเป็นสมุนเอกของนายนะเว้ย
อาเธอร์ร้องห้าม แถมด้วยการอวดอ้างความใหญ่โตของตน หากทว่าชายชุดดำทั้งสองกลับทำเหมือนไม่ได้ยินคำพูดนั้นของอาเธอร์เลยแม้แต่น้อย
อย่าให้ฉันรู้นะว่าพวกแกเป็นใครไม่อย่างนั้นฉันเล่นงานพวกแกสองคนกลับแน่
อาเธอร์ขู่แต่ไม่ทันการเสียแล้วเมื่อกระแสไฟฟ้าที่สร้างความทรมานให้แก่เขาและสมุนนับสิบถูกปล่อยเข้าสู่ร่างของเขา ความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสกระจายไปทั่วร่างที่กำลังดิ้นทุรนทุราย มันเผาผลาญสติสัมปชัญญะของอาเธอร์และสมุนนับสิบให้มอดไหม้ไม่กี่วินาที พวกเขาไม่มีโอกาสรู้ได้ซ้ำว่า อีกคราแล้วที่ยาเสพติดชนิดร้ายแรงหลายโดส ถูกฉีดเข้าไปในร่างกาย และนี่เองคือสิ่งที่มิสเตอร์ชอนใช้ควบคุมความจงรักภักดีและการทำงานของสมุน ภายในอาณาจักรเกาะพลุในเรื่อยมา ฉันเชื่อว่าจะต้องมีคนในร่วมมือกับคนร้ายที่บุกมาทำร้ายคุณเมื่อคืนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะนอกจากคุณลุงสมกับป้าน้อยแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนฉันจะออกไปข้างนอก เรือเอกหญิงตั้งข้อสันนิษฐานหลังจากน้ำและยาถูกกลืนผ่านลำคอลงไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นไปไม่ได้ ลุงสมกับป้าน้อยเป็นคนเก่าคนแก่ของครอบครัวผมมานาน ผมเชื่อนะว่าสองคนนั่นไม่มีทางทำอย่างนั้น
ชายหนุ่มส่ายหน้าไม่เชื่อข้อสันนิษฐานของเรือเอกสลินเลยแม้สักนิด มันก็ไม่แน่หรอกนะคะคุณเตชิน เรือเอกสลินยังคงยืนยันตามข้อสันนิษฐานเดิม
ผู้กอง อย่ากล่าวหาลุงสมกับป้าน้อยโดยไม่มีหลักฐานแบบนี้สิ บางทีคนที่บุกเข้ามาทำร้ายผมอาจจะเป็นคนของมิสเตอร์ชอนก็ได้
ชายหนุ่มสวนกลับอย่างนึกเคืองแทนคนเก่าคนแก่ทั้งสอง คุณเตชิน คุณอย่าลืมสิว่าตอนนี้มิสเตอร์ชอนมีวิธีการครอบครองเกาะพลุนอกแบบใหม่แล้ว ไม่อย่างนั้นเขาจะยอมให้คุณมาเรียมาหาคุณที่นี่ง่ายๆเหรอ คำพูดของเรือเอกหญิงทำเอาชายหนุ่มพูดไม่ออก เพราะทุกอย่างมันคือความจริง แต่เขาก็มิอาจทำใจสงสัยสมกับน้อยได้ถ้าหากสมกับน้อยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนเล่า ชายหนุ่มจะทำใจยอมรับได้อย่างไร คุณเชื่อเถอะ คนอย่างฉันไม่พูดอะไรพล่อยๆแน่ ฉันจะพิสูจน์ข้อสันนิษฐานของฉันเอง แม้เรือเอกหญิงจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ไม่ปกติจากดวงตาคู่นั้น แต่เธอก็ไม่อาจปล่อยเหตุการณ์เมื่อคืนให้ผ่านเลยไปได้ ฉันรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันทำให้เธอเย็นชาแบบนี้ เรื่องราวดีๆระหว่างเรา เธอยังจำมันได้ไหม เธอไม่เคยทำดีกับฉัน ไม่เคยมองหน้ากัน ไม่เป็นไร ฉันไม่เคยเกลียด ไม่เคยโกรธเธอ แค่อยากขอร้องได้ไหม แค่มองหันมาสักนิด ยามเราชิดใกล้ไม่ต้องใส่ใจ แค่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็พอ เธอคงไม่เคยรู้ว่าทุกวัน ฉันยังคงเฝ้ารอ ให้เธอมองมาที่ฉัน แม้สักวินาทีในสายตาเธอก็ยังดี ไม่ต้องรักฉันก็ได้ไม่ต้องใยดี ขอแค่ให้ฉันแอบเก็บเธอไว้อย่างนี้ในใจ ก็พอแล้